โถ่เอ้ยบ๊อบบี้
พี่เข
เธอหายไปไหนมาเนี่ยพี่ไปคอยเธอที่บ้านตั้งนาน
ย อ๋อคืออย่างนี้ที่ตลาดจีนนะมีสินค้าลดราคาฉันก็เลยไปช้อปปิ้งมาเนี่ยสิพี่เขย
งั้นเหรอวันนี้ท้อง่พี่ร้องทั้งวันเลยอะ
ดูสิใช อ้าวพี่เขยไปกับฉันสิเดี๋ยวฉันจะรีบทำพากุระให้กินนะ
เดี๋ยวก่อนบ๊อบบี้ไปตอนนี้ไม่ได้พี่ต้องรีบไปที่โรงพักพี่มีงานต้องทำนะ
เออฮะ พี่พูดเหมือนกับว่าที่โรงพักมีงานเยอะแยะให้ทำอย่างนั้นแหละ
เออคือแหมพูดเล่น <laughs> พี่ไปแล้วนะ
ค่ะพี่ ฮัลโหลใช่ค่ะคุณมิชรา ใช่ใช่ <laughs> ขอบคุณที่บอกเรื่องลดราคานะ ฉันซื้อของมาเยอะแยะเลยล่ะไปถึงบ้านแล้วจะเอาให้ดูนะ เออดีแล้วล่ะไม่หรอกที่จริงแล้วเธอโอ้โอ้ เฮ้ยนี่
อ๋อ
ตาบอดหรือไง ทำโทรศัพท์ฉันพังหมดแล้ว โอ้พระเจ้า เฮ้ย
ผมขอโทษนะครับคุณ
เฮ้ย เอ้ยโทรศัพท์พังหมดแล้ว งานนี้ต้องทุบกระปุก เอาเงินมาซ่อมโทรศัพท์แน่เลย ไม่รู้ทำไมถึงได้โชคร้ายจังเลยสิ เฮ้ย
บีดีโชเบ
โถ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 บ๊อบบี้พี่เขยมาแล้วพี่เอาน้ำเต้ามาฝากด้วยนะเออ
ว้าวส่งมาค่ะพี่
เอานี่
เออ <laughs> อ้า โอ้พระเจ้าโอ้โอ้
ย่อย โอ้ยบ๊อบบี้เธอเนี่ยนะซุ่มซ่ามจริงๆ
บ๊อบ
โอ้
เลยอะ
บี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยลื่นล้มอย่างนั้นเหรอ
ย เออ เปล่าค่ะพ่อ หนูเหนื่อยนะคะตอนนี้ก็เลยกำลังพักผ่อนอยู่นะคะพ่อ
นอนข้างถังน้ำเนี่ยนะโอ้ดี
ดีอะไรเล่า
เอา
พ่อเขาไม่เห็นหรือไงว่าหนูลื่นล้มน่ะ
เอา อุ้ย
ช่วยดึงขึ้นไปทีสิ
เอาเลยเมื่อกี้ไปชดหรอกเลย ว้าย
อ๋อ
ย่อยโอ้เอา
ฮะ พ่อพ่อก็ล้มด้วยเหรอเนี่ย
เราไม่ได้ล้ม นอนพักผ่อนอยู่เหมือนเธอนั่นแหละดู
เฮ้ย
โอ้ยแต่ละคน
ไม่เห็นยังไงว่าล้มอ่ะ
นี่พ่อนี่จริงๆเลยพ่อกำลังช่วยฉุดหนูลุกขึ้นแล้วกลับมาล้มซะเองน่ะ
โอ้ย
พี่เขย
ช่วยหน่อยหลานชาย
ถ้าช่วยแล้วลื่นล้มเปียกน้ำไปด้วยจะทำยังไงล่ะโอ้
โอ้ย
เออคืองั้นเอางี้นะพยายามพยุงตัวเองขึ้นมาเร็วเข้าลุกขึ้นมาเร็วเข้าเร็ว
อะไรนะเออพ่อคะลุกขึ้นเถอะ
อือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เป็นไรใช่ไหม
เออค่ะพี่เขย
งั้นก็รีบไปทำพาโกราเลย
ฮะ
ดูจะกินอีกแล้วเนี่ย
งั้นเหรอ
นี่เจ้าโกเบอร์ฉันน่ะสิแย่เลยนะ
เป็นไรอ่ะ
ตอนนี้ฉันปวดหลังมากที่สุดเลยล่ะ
ผมไม่ได้บอกให้ลุงไปทำพาโกราสักหน่อยอ่ะลุงเข้าไปนอนในห้องโน่นไปเร็วเข้า
นายได้มารยาทมากนะเนี่ยโอ้ย
อืม
ฟังนะอีกสักพักหนึ่งพี่จะกลับมากินพาโกราก็แล้วกันเฮ้
เหรอ
ใช่
ฉันจะเตรียมไว้ให้นะ
ใช่เตรียมได้เลย
อืม
บ๊อบบี้เมื่อกี้นี้ โอ้โหย คุณเปลี่ยนสารี
อืม
เฮ้คุณกำลังเตรียมจัดแฟชั่นโชว์หรือไงเนี่ยเฮ้
เปล่า
ผมจะบอกให้นะ
อืม
คุณดูสวยมากเลยจริงๆ
คุณละก็
เดี๋ยวเสียงคุณเป็นอะไรไป
เป็นอะไร
คุณทำเสียงแบบนั้นได้ยังไง
อะไรนะ
ควันดัส
โธ่เอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
ทำแบบนี้มันมากเกินไปแล้วเนอะ
เรื่องอะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรแต่ว่าอยู่ในห้องผมอีกแล้วอะ
อีกแล้วเหรอ
คิดว่าถ้าเจอกันก่อนหน้านี้อีกนิดตอนนี้ผมก็คงไม่มีลูกหรอก
ไม่มีลูกเหรอ
จะพูดอะไรเนี่ยภวันดาส เมื่อผู้คนมีลูกเขาจะสรรเสริญพระศิวะที่ให้ลูกกับเขาแต่เจ้าน่ะ พูดตรงกันข้ามเลยนะ
ที่พูดมามันก็ถูกแต่ว่าเข้ามาในห้องคนอื่นโดยไม่ได้ขออนุญาตได้ยังไงอ่ะบุคคลที่สามที่แทรกระหว่างสามีภรรยาเขาเรียกว่าอะไร
ชู้ไง ฉันพูดถูกไหม
ไม่
เจ้าอยากจะพูดอย่างนั้นใช่ไหมภวันดาส
ไม่คนร้าย
อะไรนะ
คนที่ชอบเข้ามาขัดขวางคนรักทั้งสองคนเขาเรียกว่าคนร้าย
หมายความว่าข้ากำลังเล่นบทคนร้ายอยู่งั้นเหรอ
ใช่ หมายถึงไม่
ฉันรู้สักวันฉันจะเรียกหมอผีมาแล้วก็จับผีตัวนี้ใส่ไหเลย
ได้ยินไหมเล่าพักกู
เงียบเถอะนะบ๊อบบี้ในนี้ไม่มีใครเลยคุณเชื่อผมสิ
ฉันรู้ที่นี่มีวิญญาณ ฉันโชคไม่ดีจู่ๆก็ลื่นล้มกลางบ้านน่ะคุณรู้ไหม
เจ็บหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เจ็บหรอก ด้วยพรพระศิวะฉันสบายดี
บอกเธออย่าพูดแบบนั้น เธอควรจะพูดว่าเพราะชู้ของเธอต่างหากล่ะ
อย่าถือเอามาเป็นจริงเป็นจังได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะ ทำไมต้องไม่จริงจังล่ะ มีแต่เรื่องผิดพลาดทุกวันเลย เมื่อคืนมือถือฉันก็พัง เมื่อกี้ฉันก็ลื่นล้มอีกนะ
ผมเอาโทรศัพท์ของคุณไปซ่อมแล้วนี่ฟังนะอย่าอารมณ์เสียเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยนะอย่าโทษชะตาของตัวเองนักเลยได้โปรดเถอะผมขอร้อง
ว้าวภวันดาส ฉลาดขึ้นมากเลย
ขอบคุณ
อืมขอบคุณเรื่องอะไร
ก็ที่เก็บกระเป๋าให้ผมไง
แต่ฉันยังไม่ได้เก็บให้เลยนะ
ผมรู้ยังไงคุณก็จะเก็บให้เพราะผมจะไปเย็นนี้ผมอาจจะลืมบอกคุณผมก็เลยพูดไว้ก่อนไงล่ะดีไหม
คุณนี่แหละก
ผม็ไปออฟฟิศแล้วนะเดี๋ยวจะสายเอกสารอยู่ในลิ้นชักแฟ้มสีฟ้าช่วยเอาใส่กระเป๋าให้ด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
บีดีโชเบ
นี่บ๊อบบี้ดูสิใครมาพี่เขยของเธอมาแล้ว
นี่โกเบิร์กเขานี่มามือเปล่าเลยนั่นเราเนี่ย
นี่ลุงลุงหมายความว่ายังไงอ่ะผมเอาน้ำเต้ามาให้ชั่วโมงก่อนนี่เองนะผมไม่ได้เอาผักมาฟรีๆจากตลาดสักหน่อยอ่ะ
อ๋อพี่เขย <laughs> ผักกุหลาบร้อนๆมาแล้วค่ะ
อะ โอ้ว้าวผักโกลาไหลหัวหอมใช่ไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
ลูกสะใภ้ช่วยด้วย
ได้ค่ะพ่อของพ่อก็มีค่ะ
งั้นเหรอ
พ่อคะ
โอ้ย
ว้ายเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ช่วยช่วยเร็ว
เฮ้ย
พ่อไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงคะเนี่ย
โอ้ย
พ่อไม่เป็นไรใช่ไหม
ลูกสะใภ้พอกำลังแขวนอยู่กลางอากาศน่าจะไม่เป็นไรได้ยังไงแล้วมาถามมาได้โด
เออคือ
พี่เขยช่วยพ่อลงมาหน่อยสิ
โอ้โอ้ พี่เป็นตำรวจนะไม่ใช่ผู้วิเศษจะไปช่วยได้ยังไงกันเล่าแถมข้างบนก็สูงสูงด้วยอ่ะ
พ่อคิดว่าเขาคงไม่อยากจะให้พ่อมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วล่ะอ้ามันจะจะให้ตาย
เอาล่ะก็ได้ให้อยู่อย่างนั้นก่อนนะครับจับไว้แน่นๆอย่าปล่อยล่ะเดี๋ยวขึ้นไปช่วย
อ้าว โอ้โห
รีบไปแล้วค่ะพี่เขยพ่อคะจับไว้แน่นๆ
เออเออเออ
โอ้ย
นะคะอย่าปล่อยล่ะ
จะพยายามนะ
อ่ะไม่ปล่อยอีกแล้ว
โอ้ย
อุ๊ย
เอออบโอ้ย
ระวังนะ
อบเจอโอ้ย
อ่ะมามาเออ
โอ้ย
ค่อยๆครับค่อยๆ
เฮ้ย
โอ้ย
ลื่นไปได้ยังไงเนี่ยชีวิตเนาะชีวิต
โอ้ย อ่ะ
โอ้ย
นี่
มามา
หวังว่าพ่อคงไม่เจ็บนะ
พ่อเจ็บขาลูก
ทำไมพ่อถึงทำแบบนั้นล่ะ
ลูกสะใภ้เธอคิดว่าจะมีใครตั้งใจทำแบบนั้นหรือไงเนี่ยพ่อเสียการทรงตัวน่ะลูก
ลุงน่ะไปเกาะระเบียงผิดเวลาซะด้วยดิ ทำให้ผักกุราเย็นชืดหมดเลยบ๊อบบี้พี่ไปละ
เออได้ค่ะ
บาย
บายค่ะพี่เขย พ่อคะ ได้โปรดระวังหน่อยสิอายุขนาดพ่อเนี่ยแค่ตกเตียงก็ตายแล้วนะ แล้วถ้าตกจากชั้นบนน่ะเหรอไม่ต้องคิดเลย
บีดีโชเบ
นี่บ๊อบบี้ เออบ๊อบบี้อ้าวคุณมิชราฉันทำชัตนี่สะระแหน่ก็เลยเอามาฝากเธอด้วยนะจ๊ะบ๊อบบี้ <laughs> โอ้เยี่ยมจริงๆเลยค่ะคุณมิชราวันนี้เป็นวันพิเศษอะไรคะเนี่ยไม่มีอะไรหรอกฉันก็แค่อยากมาเยี่ยมเธอเท่านั้นแหละเหรอคะฉันเชื่อว่าเพื่อนบ้านคุณจะแลกเปลี่ยนอาหารกันอยู่เรื่อยๆล่ะจริงไหมใช่แล้วล่ะค่ะฉันเอาชัตนี่มาให้เธอถ้วยหนึ่งเธอจะให้กี่ฉันเต็มชามเป็นการตอบแทนก็ได้นะฉันไม่เกี่ยงเออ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 เมื่อกี้ฉันเจอคุณลุงท่าทางก็งงๆอยู่นะเป็นไรเหรอเออใช่แล้วเมื่อเช้าก็เกือบตกลงมาจากชั้นบนน่ะหาเกือบตกเลยเหรอเอออ๋อฉันหมายความว่าดีแล้วล่ะต้องขอบคุณพระเจ้าที่เขาเกือบตกน่ะนะเออนั่นน่ะสิพักนี้เจอแต่เรื่องผิดพลาดทั้งนั้นเลยนะ แม้แต่ฉันก็แย่คุณมิชรางั้นเหรอเช้านี้เธอเห็นหน้าใครล่ะ
อืมแล้วมันต่างกันยังไงคะ
เธอไม่รู้หรือไง มันต่างกันมากเลยล่ะรู้มะ บางคนก็โชคร้ายมากเลยนะ อะไรอะไรก็ผิดพลาดได้ถ้าเจอคนเหล่านั้นน่ะเธออาจจะเผชิญกับอุปสรรคและสูญเสียเธออาจจะเจ็บตัวหกล้มหรือแม้แต่ตายไปเลยอะไรนะ
หายไปไหนมาเนี่ยพี่ไปคอยเธอที่บ้านตั้งนานน่ะ
ไม่หรอกที่จริงแล้วเธออ้าย อ้า
อู้อา
ลูกสะใภ้ช่วยด้วย
พ่อคะ
อ้าวโอ้ยโอ้ย
พี่เขยอยู่ไหนมาเหรอฮะอยู่ไหนเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วไงเมื่อไหร่ที่เกิดเรื่องไม่ดีหรือว่าจะต้องสูญเสียอืม ต้องมีพี่เขยอยู่ด้วยทุกทีน่ะ งั้นเหรอใช่อืมอืมอืม บ๊อบบี้อย่าคิดมากนะแต่ฉันคิดว่าพี่เขยของเธอคือตัวโชคร้ายสำหรับเธอแล้วล่ะนะตอนนี้ อยู่ให้ห่างเขาจะดีกว่า
คุณป้าพูดเรื่องอะไรคะ
หืม
นี่เป็นความเชื่อที่โง่เขลาอะ
นั่นนะสิงั้นเหรอเธออาจจะไม่เชื่อก็เรื่องของเธอเมื่อไหร่ที่เธอเจอความสูญเสียแล้วก็เธอก็จะเริ่มเชื่อเอง
บ๊อบบี้ ทุกอย่างเรียบร้อยไหม
อ๋ออีกนิดหน่อยค่ะ
อืม
เออคุณคะ
หืม
ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณค่ะ
ว่ามาสิ
พักนี้เมื่อไหร่ที่จะเจอพี่เขย จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันอยู่เรื่อยเลยล่ะค่ะ
คุณพูดอะไรบ๊อบบี้ตอนไปทำงานผมไม่เคยเจอเขาสามวันวันนี้ยังไม่มีเรื่องอะไรดีๆที่ออฟฟิศเลยนะ
นั่นนะสิพี่เขยเป็นตัวโชคร้ายของฉัน ก็เหมือนว่าอาจจะมีคนที่เป็นตัวโชคร้ายของคุณด้วยนะก่อนไปทำงานคุณเจอใครทุกวันล่ะคะ
เจ้าเจอหน้าข้าใช่ไหม ข้าเจอเจ้าทุกวันที่หน้าวัด
ใช่ผมเห็นหน้าท่านทุกวัน
อือหือใช่สิ นั่นหมายความว่าฉันเป็นตัวโชคร้ายของคุณ
ไม่ใช่นะบ๊อบบี้ ข้าต่างหากล่ะเป็นตัวโชคร้ายของพวันดัสเนอะ
<laughs>
หืม ว้าว ว่าฉันเป็นตัวโชคร้ายของคุณคุณยังยิ้มได้อีกเหรอเนี่ย ดูอย่างคุณคันนาสิ เขาน่ะไม่เคยโทษเมียเขาเลยนะจะบอกให้ แต่ว่าดูคุณตอนนี้สิ
ดีมากเขาดีจริงๆผมไม่ได้พูดถึงเขา ผมกำลังพูดถึงพี่เขย คุณเจอหน้าเขามาตั้งนานหลายปีแล้วไม่เห็นจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นเลย
แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
มันไร้สาระนะบ๊อบบี้ คุณรู้ไหมว่าพี่เขยจะรู้สึกยังไงถ้าหากว่าเขารู้เรื่องนี้เข้านะ เอาละช่างมันเถอะอีกเดี๋ยวผมต้องไปแล้วคุณรีบเก็บของให้ผมจะได้ไหมผมจะไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเคไปกันเถอะ
จะไปไหน
เฮ้ไปไหน
ผมจะไปอาบน้ำคุณเข้าไปในห้องน้ำด้วยไม่ได้
ฉันไม่ได้จะไปกับคุณนะ
เออคือ เอาละรีบเก็บของเถอะนะ
แปลกจริงๆเลย เอ่อ ฮัลโหล
ฮัลโหลบ๊อบบี้นี่พี่เคยพูดนะ
เฮ้ย โอ้พระเจ้าเอ่อฉันเอ่อเอ่อคือว่า
ฮะ เออ
เอ่อฉันหมายความว่าเอ่อพี่เขยคะ เอ่อโทรมาหาฉันมีมีมีอะไรหรือเปล่า
พี่พยายามโทรหาเบบี้นะเบบี้ไม่รับสายเธออยู่ที่นั่นหรือเปล่าพี่ไม่ได้เอากุญแจบ้านมาด้วยดิ
เออฉันอยู่บ้านตั้งแต่เช้าแล้วไม่เห็นเธอมาเลยพี่
เอางี้งั้นเดี๋ยวพี่ไปบ้านเธอนะบ๊อบบี้
เออไม่นะ
อะ
เออฉันจะไม่อยู่บ้าน
ก็เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าเธออยู่บ้านตั้งแต่เช้านี่นะ
อุ๊ย เออฉันหมายถึงว่าตอนนี้ฉันอยู่บ้านแต่ว่าอีกเดี๋ยวฉันจะไม่อยู่แล้วฉันจะออกไปกับพวันน่ะไปส่งเขาที่สถานีเขาจะเดินทาง
เอาละงั้นพี่จะไปโรงพักแล้วกัน
ดีแล้วล่ะ
อะไรนะ
เออเออฉันหมายถึง ทุกอย่างดีแล้วฉันวางสายก่อนนะพี่ขอพระเจ้าคุ้มครอง
ก็ได้แค่นี้นะ
โอ้พระเจ้าอยู่ไหนเนี่ยออกมาเร็วๆหน่อยสิไม่งั้นเดี๋ยวพี่เขยก็มาหรอก
บ๊อบบี้
โอ้ย
ดูซิว่าใครมา
โอ้ย โถเบบี้บอกแล้วจะเอาขนมมาทำไมผมอยากกินพาโกรานะ
โอ้โห ฉันต้องบอกว่าคุณกินจนจะอ้วนเป็นหมูอยู่แล้วเนี่ย
ย่อยโอ้
อ้าวเบบี้พี่เขยมาได้ยังไงเนี่ย
เอ๊ะนี่คือ
อะไรเนี่ย แล้วทำไมต้องคลุมหน้าด้วยล่ะ
เอ่อ
บอกพี่หน่อยบ๊อบบี้ใครมันบังคับให้เธอต้องปิดหน้าปิดตาอย่างนี้พี่จะไปสั่งสอนมันเองพี่เป็นตำรวจคานปูระบอกพี่มาเลยมันเป็นใคร
เทพหนุมาน
เทพหนุมานเหรอ
เฮ้ยเทพหนุมานเนอะเขาจะเป็นคนสั่งสอนพี่อะดิ
ฉันขอพรกับเทพหนุมาน
อะ
จนกว่าจะได้พรสมหวังน่ะ ฉันจะต้องไม่มองหน้าชายอื่นแล้วก็ไม่ให้ชายอื่นเห็นหน้าฉันด้วย
บอกพี่ซิบ๊อบบี้พี่เป็นคนนอกหรือยังไงกันเนี่ย
นี่
โอ้ยคือพี่หมายถึงพี่เป็นเหมือนกับพี่ชายของเธอ
เออใช่แล้วล่ะแต่ว่าพี่เขยถ้าฉันยังไม่ได้พรสมปรารถนาแล้วก็ฉันจะไม่มองหน้าใครนอกจากสามีของฉันเองนะคะพี่
โอ้งั้นเหรอบอกพี่หน่อยบ๊อบบี้ถ้าคลุมหน้าแบบเนี้ย เธอจะทำกับข้าวได้ยังไงกัน
เออเออพี่ไม่ต้องห่วงค่ะฉันจัดการได้
เฮ้ย
โอ้
กินพากุระไหมคะเดี๋ยวฉันจะทำให้
แน่นอนอยู่แล้วรีบไปทำมาเลยพี่จะรอกินนะจ๊ะ
ฉันจะไปทำเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไปเลยไปเลยอ๋อดีเลยดีเลย
ฉันจะทำสุดฝีมือเลยค่ะพี่
อ๋อดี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 
ฉันจะไปทำอ้าว
เออ
ว้าย
อุ้ย
อ๋อ
สามารถต่อให้มาได้เลยบ๊อบบี้เธอมองทางไหนเนี่ย
เมื่อกี้ฉันกำลังมองข้างหลังอะ
มองไปข้างหน้าสิแล้วก็ระวังเสาด้วยรู้ไหม
อื ม
ได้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  ฉันจะระวังให้มากกว่านี้ โอ้โอ้โอ้
อืม
โอ้พระเจ้า นี่ขนาดไม่เห็นหน้าฉันยังชนเสาเลย ถ้าขืนเห็นหน้าฉันหัวแตกแน่ พี่เขยเนี่ยนะ รีบทำพาโกราให้เขากินเขาจะได้รีบกลับบ้าน โอ้พระเจ้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูครัวของเธอสินมท่วมไปหมดแล้ว
เอ้ย ฉันซื้อนมมาสามลิตรตั้งใจว่าจะทำเคีย แต่นมหกทั้งหม้อเลย
แล้วมันหกได้ยังไงล่ะ
มันก็ควรจะหกหรอก ผ้าคลุมหน้าไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เธอหมายความว่ายังไงบ๊อบบี้พี่ไม่เข้าใจว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่
แต่ฉันเข้าใจทุกอย่างดีนะคะ ฉันเพิ่งจะเสียนมไป พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะแล้วทำไมเธอต้องคลุมหน้าไม่ให้พี่เห็นฉันไม่ใช่ผู้ชายนะ
แต่ว่า
เธอกำลังปิดบังอะไรพี่อยู่ใช่ไหม
ฮะ เปล่าเปล่านี่
ฮะ เปล่าเหรอพึมพำอะไรของเธอเนี่ยบ๊อบบี้เธอเป็นน้องสาวของพี่นะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกพี่พี่ถึงจะเข้าใจ
คือว่า พี่เบบี้ที่จริงเปล่าช่างมันเถอะ ไม่มีอะไรหรอก ฉันจะต้องหาทางแก้ปัญหาเอง
แม่คะเป็นอะไรอ่ะ
เออ เปล่าลูกๆทานไปเถอะ
เป็นไงลูกสะใภ้ เธอไม่เห็นกินอะไรเลยเนี่ยหน้าตาก็ไม่มีความสุขด้วยนะฮะ
วันนี้หนูทำหม้อนมหลุดมือค่ะพ่อ
ทำไรนะ <laughs> ไอ้นั่นมันต้องหงุดหงิดเพราะเรื่องแค่นี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะลูกสะใภ้
หนูหงุดหงิดเพราะมันเกิดขึ้นเพราะพี่เขยค่ะ
อะไรนะ ไอ้เจ้าโกเบอร์ทำนมหกอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพ่อแต่ว่าเมื่อไหร่ที่หนูเห็นหน้าเขา หนูจะต้องเจ็บตัวหรือว่าข้าวของเสียหายบางครั้งก็มีเรื่องอยู่เรื่อยเลยนะคะ
อืม
มิน่าล่ะตอนคุณลุงมาช็อกโกแลตของผมถึงได้ตก
เห็นไหม
เงียบนะบาลู
ไปกันใหญ่แล้ว
แม่คะ แม่เชื่อคุณมิชรามากไปแล้วนะคะมันเป็นเรื่องไร้สาระนะคะแม่
นี่ ลูกสะใภ้เอ้ยโกเบอร์นะมาที่นี่นานหลายปีแล้วนะ
อะไรนะ
หมายถึงนับตั้งแต่วันที่เธอแต่งงานน่ะเขาก็มาที่นี่อยู่ตลอดมากินมาคุยมาหัวเราะแล้วก็มาสนุกกับเราน่ะตั้งหลายปีดีดักแล้วเนี่ยแต่เขาเป็นตัวโฉดไล่พ่อก็คงจะตายไปนานแล้ว
เฮ้ย พ่อคะ
แล้วอาจจะต้องสูญเสียอะไรมากมายจนกระทั่งต้องไปขอทานอยู่ข้างถนนก็ได้นะ
พอเถอะค่ะพ่อหนูตัดสินใจที่จะไม่พบพี่เขยอีกแล้วค่ะ
เธอไม่จำเป็นต้องไปไหนทั้งนั้นนะ เขาจะมาที่นี่เองพร้อมกับท้องที่หิวโหยอะเขาว่ายังไงนะบาลูทุกครั้งที่เขามานะ
อืม อืมบ๊อบบี้ดูซิว่าใครมาพี่เขยไง
อืมดู
คอยดูนะพี่จะสั่งสอนทุกคนเลย
โอ้ก๊อปปี้ได้แล้วเนี่ย
<laughs>
มันฟังทุกวัน
พ่อคะคราวหน้าถ้าเข้ามาช่วยบอกเขาทีว่าหนูไม่อยู่บ้านนะคะพ่อ
อืม
บีดีโชเบ
ผมไปออฟฟิศก่อนนะเดี๋ยวจะสายเอกสารอยู่ในลิ้นชักแฟ้มสีฟ้าช่วยเอาใส่กระเป๋าให้ด้วยนะ
แฟ้มสีฟ้า โอ้พระเจ้าเขาไม่ได้เอาแฟ้มไปด้วย เขาประชุมเขาจะทำยังไงล่ะ ฉันลืมแฟ้มนี้ได้ยังไงนะ พระเจ้า ถ้าพ่อบาลูรู้จะต้องโกรธแน่เลยถ้ามีอะไรผิดพลาดเพราะแฟ้มนี้แล้วก็ บางทีเขาอาจจะ ตกงานก็ได้นะ ฉันจะทำยังไงดีล่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลบ๊อบบี้นี่พี่เขยพูดนะ
พี่เขย พี่จะทำให้ฉันสูญเสียอีกเท่าไหร่เนี่ย
นี่บ๊อบบี้ ดูสิว่าใครมา
คุณลุงคะสวัสดีค่ะ
อืม <laughs>
แล้วจะไม่ทักป้าใช่ไหม
อืม
สวัสดีค่ะคุณป้าขอให้มีความสุข
บาร์บี้และแม่เธอไปไหนอ่ะ
อ๋อ
คือแม
พอพอดี่ว่าเธอเธอออกไปจ่ายตลาดน่ะ
อ๋อ
แต่คุณลุงคะระหว่างทางมาเราไม่เห็นเลยนะคะ
ใช่
อ๋อไม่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 ใช่ไปตลาดตรงนี้นะไปตลาดเปิดท้ายนู่นน่ะหัวมุมนู่น
อืม บ๊อบบี้สาบานว่าจะไม่มองหน้าผู้ชายอื่นไม่ใช่เหรอ
นี่โกเบอร์มันไม่จำเป็นว่าต้องซื้อของต้องมองหน้าคนขายนะเราก็แค่มองผักที่เราจะซื้อเท่านั้นมันก็พอแล้วนี่จริงหรือเปล่านะ
อ่า อืม อืม
แหมแหมคุณลุงเนี่ยนะทำไมถึงส่งลูกสะใภ้ไปซื้อผักทั้งที่ตัวเองยังแข็งแรงดีแบบนี้ล่ะคะจริงไหม
อืม
อืม
ผมจับลุงข้อหากระทำการทารุณกับลูกสะใภ้ได้นะครับ
อย่ามาล้อเล่นอย่างนี้นะโกเบอร์ไม่สนุกนะ
เออ
โอ้โห ใครว่าเขาล้อเล่นเขาเอาจริงนะคะคุณลุง
เออ
ไม่ค่ะไม่มีใครบังคับแม่ไปตลาดน่ะ
งั้นเราก็คอยจนกว่าเธอจะกลับมาแล้วกันเดี๋ยวอุ้ย
อุ้ยไม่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 นะไม่ไม่โกเบอร์ไม่จำเป็นต้องคอยหรอกนะ
อืม อ๋อ
ไม่รู้เธอจะไปนานแค่ไหนก็จะกลับมาอาจจะกลับค่ำก็ได้
ค่ำเหรอ
เออ
นี่เธอจะซื้อผักตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยเหรอ
โอ้ เออ
ต้องล้อเล่นแน่
ใช่
ช่วยพยายามเข้าใจส้ถานการณ์หน่อยได้ไหมเนี่ยไหนจะต้องเลือกผักสดทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วยังต้องใช้มือเปิดผ้าคลุมหน้าเพื่อเลือกผักทีละอันทีละอันมันต้องใช้เวลานานหน่อยนะ
โอ โอ้โหผมคอยนานขนาดนั้นไม่ได้หรอกไปเถอะเบบี้
เออดีไปเกิดใหม่เลยไปบ้านเออ
บ่ายงั้นเหรอ งั้นผมอยากดื่มชาก่อนไปครับ
อ้าว ไอ้นี่
ผมรู้สึกกระหายอยากดื่มชาแล้วก็พาโกราด้วยนะเออบราบี้ทำพาโกราให้ลุงกินที
ได้ค่ะลุง
นี่บลับบี้รีบไปทำเร็วๆเลยนะไปเร็วๆมันจะได้รีบๆไปเนี่ยนะ
อืม
คุณเนี่ยนะทำไมต้องกวนหลานด้วยฉันจะไปช่วยเอง
เอา เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าฉันจะรีบโทรบอกเขา
อืมช้าเหลือเกิน โอ้ย หิว เอาพาโกรามาเร็วๆหน่อยดิหิวมากเลย
โอ้ ไม่นะโอ้พระเจ้า ฉันจะซ่อนที่ไหนดีเนี่ย พระเจ้า ช่วยฉันด้วยเถอะ ในนี้ดีกว่า
บ๊อบบี้ บ๊อบ อืม ฉันรู้ว่าเหมือนจะเห็นบ๊อบบี้นะ เชื่อเลย อืม แล้วทำไมเธอถึงทิ้งสารีไว้แบบนี้ล่ะถ้าหนูกัดสารีขาดแล้วก็ บ๊อบบี้คงจะเสียใจตายเลยอืม โอ้
เบเบ เบ นี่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  เบบี้เบบี้ ฉันเองบ๊อบบี้ ยังไม่ตาย
ยังเหรอโอ้พระเจ้าเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยบ๊อบบี้เธอเธอทำฉันกลัว เธอมาทำอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้า
เออฉันกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า
งั้นเหรอฮะ
เอออุ๊ย
ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะ
คือว่า เออฉันกำลังแขวนเสื้ออยู่นะนี่นี่เห็นไหมแขวนอยู่
เธอกำลังนั่งแขวนเสื้ออยู่ในตู้เสื้อผ้าอย่างนั้นเหรอ่
ใช
เอาละบอกฉันหน่อยสิ แล้วทำไมคุณลุงถึงบอกว่าเธอไปตลาดล่ะ
ก็เออฉันอยู่ในนี้พ่ออาจจะมองไม่เห็นฉันน่ะเขาก็เลยนึกว่าฉันออกไปตลาดแล้ว
อืม
เออเขากลายเป็นคนขี้ลืมไปแล้ว พอแก่ตัวความจำเขาไม่ดีไปด้วยน่ะเออ ดูอย่างคุณคานาสิ เขาไม่เคยรู้เลยว่าใครอยู่หรือไม่อยู่บ้านบ้างน่ะ
เธอหลอกฉันเหมือนที่หลอกน้องเขยไม่ได้หรอกนะ
เออ
อืม เธอกำลังปิดบังอะไรอยู่
นี่ เธอเป็นพี่สาวที่น่ารักใช่ไหม
ใช่บ๊อบบี้แต่ว่า
พี่พูดเสมอว่า พี่เข้าใจปัญหาของฉันใช่ไหม
ใช่บ๊อบบี้พี่จะเข้าใจปัญหาเรื่องอะไรล่ะ
เออ คือว่า จะพูดยังไงดี ปัญหาของฉัน คือพี่เขยอะ
อะไรนะ
ฟังนะเบบี้ มันเจ็บปวดที่ต้องพูดแบบนี้ แต่ว่า เมื่อไหร่ที่ฉันเห็นพี่เขย ต้องมีเรื่องเกิดขึ้นกับฉันเสมอ เขากลายเป็น ตัวโชคร้ายสำหรับฉัน